มาถึงบูธของ VAIO นะครับ Sony VAIO นั้นนอกจากเน้นในส่วนของรุ่นใหม่อย่าง VAIO C กับตัว เอช บี แล้วก็ยังมีตัวของรุ่นเก่าที่เป็นตัวของ E Series ที่มาลดราคาในงานนี้นะครับ อย่างตัวแรกนะครับตัว VAIO E ตัวนี้นะครับ เห็นหน้าตาสวยงามอย่างนี้นะครับพร้อม Core ไอ สาม Generation ที่ สอง นะครับ เป็น Sandy Bridge ด้วยพร้อม Windows ลิขสิทธิ์แท้ของ Premium Home Basic ในราคาเพียงแค่ หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ พร้อม แวต แล้วด้วยนะครับสำหรับใครที่อยากเล่น VAIO ราคาประหยัด แต่สเปคก็ไม่ได้แบบว่าต่ำเลยนะครับ ถือว่าคุ้มค่าเลยทีเดียวสำหรับตัวนี้นะครับ หมื่นเก้าพัน นอกนั้นยังมีตัวของตัว E ตัวอื่นนะครับ VAIO S แล้วก็ตัวของ VAIO ที่เป็นสีส้มตัวนี้นะครับ โดยของ VAIO นั้นจะเน้นเรื่องของ Cashback ห้าเปอร์เซ็นต์ผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สี่ เดือน สิบ เดือนนะครับ คืนเงิน ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งจะเน้นในส่วนของผ่อนกับโปรโมชั่นต่างๆ เดี๋ยวไปชมนะครับ ตัวอื่นตัวระดับเทพตัวอื่นนะครับ ที่มีอยู่ข้างๆอีกประมาณ สี่ห้า รุ่นที่น่าสนใจเลยทีเดียว VAIO C นะครับ จะเห็นมีสีเรียงรายนะครับ ทั้งสีชมพู สีม่วงนะครับ แล้วก็สีใหม่อย่างสีแดงที่ผมเพิ่งเห็นในงานนี้เป็นครั้งแรกนะครับ สีสดมาก ตัวอย่างตัวสเปคนะครับ ก็จะเป็นตัว สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ สเปคไม่กะโหลกกะลาเลยนะครับ ไอ ห้า แล้วก็การ์ดจอ หกสามศูนย์ เอ็ม นะครับ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ ทางขวาก็จะต่อไปจะเป็นยังเป็นของ VAIO C นะครับ จะเป็นตัวตัวเดียวกันแต่ว่าจะเป็นสีม่วงนะครับ สัมผัสนิดนึง แล้วก็จะเป็นสีขาว ทางนู้นก็จะเป็นในส่วนของ VAIO C ที่เป็น สิบห้า นิ้วครับ ทั้งสีม่วงแล้วก็สีขาว ส่วนราคาก็ไม่ต่างกันมากครับ เพิ่มมาอีก หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็น สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท สเปคเหมือนกันเลยนะครับ แต่ว่าเพิ่มขนาดในของจอภาพมาอีกพันหนึ่งและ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 นะครับ VAIO Z นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดที่มาเปิดตัวในงานนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับ ตัวนี้เราชมได้ทาง NotebookSPEC เลยครับ มารีวิวแน่นอน กับตัวของสเปคเป็น Core ไอ เซเว่น แล้วก็เห็นบางเบา แล้วก็การ์ดจอที่อยู่ตัวของในตัวนี้นะครับ Blu-ray Drive แล้วก็มีการ์ดจอแยกเป็นเอ่อหกเจ็ดสามศูนย์ในงานในนี้ด้วยนะครับ ส่วนราคาก็ตามป้ายครับ เก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ไม่แวตแล้วนะครับ เต็มที่แล้ว ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ เดือนนะครับสำหรับใครที่เน้นบางเบาระดับสุดยอดนะครับ ต้อง VAIO Z ตัวนี้เลยมาถึงบูธของ Samsung นะครับ บูธ Samsung ในงานนี้นั้นโปรโมชั่นจะเป็นลักษณะของตัวที่ลงหนังสือพิมพ์เลยนะครับ เริ่มตั้งแต่การแถมตัวของ T-shirt ของเชลซีนะครับ ซื้อแถมจอ แอล ซี ดี ต่างๆ แล้วก็รุ่นเด็ดนะครับ จะเป็นรุ่นของตัว ตัว อาร์ วี สี่หนึ่งสาม นะครับ ที่เหลือในงานเพียงตัวละ แปดพันเก้าร้อย บาท แต่ว่าจำกัด ห้าสิบหก เครื่องต่อวันนะครับ แต่ว่าตอนนี้อย่างตอนช่วงนี้ตอนบ่ายๆก็ยังพอเห็นอยู่บ้างนะครับ และต่อมาก็จะเป็นตัวซีรีส์ อาร์ ซี นะครับ สี่หนึ่งแปด ก็จะแถมฟรีนะครับ แอล ซี ดี ที่ แอล ซี ดี ตัวของมอนิเตอร์ขนาด สิบแปดจุดห้า นิ้วนะครับ ส่วนราคานั้นก็ตามป้ายนะครับ อาจจะไม่ได้รุนแรงมากนัก แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นของ N Series ที่เหลือ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท แถมแถมทั้งตัว Air Card สาม จี แล้วก็ตัว Netbook Soft Case นะครับ โปรโมชั่นแต่เน้นสำหรับตัวของ Samsung จะเน้นเรื่องของตัวโน้ตบุ๊กระดับ สองหมื่น เป็นหลักนะครับ แล้วก็ตัวของ แปดพันเก้าร้อย ส่วนตัว High Performance มากกว่านั้นก็จะไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่
Shows. What the hell is A D D? My friends say I should ask my age. What's my age again? What's my age again?
โปรโมชั่นของ Lenovo นะครับ ในงาน Commart X X Gen นะครับ ก็จะมีทั้งตัวลดราคา แล้วก็ตัวแถมประกัน สอง ปี แถมแรม แถมแฟลชไดรฟ์นะครับ ตัวแรกที่อยากแนะนำเรื่องของลดราคานั่นคือตัวนี้ครับ เอ็กซ์ สองศูนย์หนึ่ง ตัว Core ไอ สาม สามห้าศูนย์ นะครับ ที่ในงานนี้จะลดพิเศษ ห้าพัน นะครับ เหลืออยู่ประมาณ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย นั่นเอง นอกนั้นจะมีตัวของตัว voucher ลด หนึ่งพัน แล้วก็ตัวคูปองนะครับ ตัวนี้เฉพาะรุ่นนะครับที่จะมาแจกในงานด้วย ลด สองพัน นะครับ ถ้ามีคูปองนี้ก็มาลดในงานนี้ได้เลย ตัวต่อมานะครับจะเป็นตัวของ วาย ห้าเจ็ดศูนย์ ตัวพร้อม Windows นะครับ ตัวพร้อม Windows แท้ลิขสิทธิ์แท้นะครับ จะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ แวตเพิ่มไปอีกประมาณ พัน สองพัน นั่นเอง ตัวนี้นับว่าคุ้มค่าทีเดียวนะครับสำหรับรถใหม่ตัวนี้ ต่อมาจะเป็นตัวของ แซด สี่เจ็ดศูนย์ นะครับ แซด สี่เจ็ดศูนย์ ตัว Core ไอ ห้า นะครับ ก็ สองหมื่นสามพันเก้าร้อย นะครับ ตัว จี ที ห้าสี่ศูนย์ ซึ่งในโปรโมชั่นพิเศษในงานเนี่ย จะพร้อมมาเป็นประกัน สอง ปีเลยทีเดียว และในส่วนของตัว จี เจ็ดเจ็ดศูนย์ จะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทสำหรับตัว บี เก้าสี่ศูนย์ และตัว G ตัวใหม่นะครับ สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย ตัวนี้รู้สึกว่าจะแถมเอ่อแฟลชไดรฟ์นะครับ เอส สิบ สาม ตัวนี้จะเป็นตัวไฮไลท์นะครับ ก็คือตัว เจ็ดพันเก้าร้อย บาท มาพร้อม ดี วี ดี External นะครับ ตัวนี้ถ้าเป็น Netbook ตัวนี้เรียกว่าคุ้มค่ามากเลยพร้อม ดี วี ดี External และสุดท้ายนั่นคือโปรโมชั่นใหญ่ในงานนี้ก็คือทุกใบเสร็จมีส่วนลุ้นรับนะครับ ส่วนลดสูงสุดตั้งแต่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฉพาะในงาน Commart นี้เท่านั้นนะครับ คือเมื่อซื้อแล้วเนี่ยลงชื่อจับในงานน่ะวันละสี่รอบนะครับ ก็จะลุ้นได้เลยเป็น โปรโมชั่นสูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นโปรโมชั่นเด็ดของ Commart ในงานนี้เลยครับผม มาต่อกันที่บูธ HP นะครับบูธ HP ในงานนี้นั้นจะเน้นในส่วนของ ดี วี สี่ แล้วก็ ดี วี หก เป็นหลักเลยนะครับ จะเห็นว่าจะมีตัวของสีใหม่ลายใหม่นะครับ นอกจากนั้นมีตัว จี สี่สิบสาม ตัว จี โฟร์ นะครับ ตัวนี้แนะนำก่อนเลยก็จะเป็นตัวของ ดี วี หก ที่มีทั้งตัว Beats หูฟัง Beats เอ่อลำโพง Beats นะครับเอาเสียง Beats แล้วก็จะมีตัวทั้งของ Core ไอ เซเว่น Core ไอ ห้า แถมลำโพง ยู เอส บี แถมหมอนเพนกวินนะครับ cashback อีก หนึ่งพันสองร้อย บาทสำหรับ เอส ซี บี ตัว ดี วี หก นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฮไลท์เลย นอกนั้นยังมีตัวของ ดี วี สี่ ด้านบนนะครับ ที่เป็นสีตัวออกแดงๆนะครับ เป็นลายสีงามสวยงามนิดนึง ตัว ไอ ห้า นะครับ แล้วก็ ราคา สองหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย ตัวมินิก็ยังมีตัว นี้นะครับ ตัวมินิหนึ่งศูนย์ เจ็ดพันเก้า แล้วก็ตัวของมินิแวนแทมนะครับ ตัว หมื่นหกพัน นี่ครับของไฮไลท์เลย นั่นคือตัวของ HP Pavilion ดี วี หก ตัวใหม่สีใหม่นะครับ เป็นสีขาวนะครับ ซึ่งจะมีตัวของเป็นสเปค Core ไอ ห้า นะครับ ก็จะเป็น หกเจ็ดเจ็ด เหมือนกัน ราคาในงานนั้นจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย เอ่อ จะถูกกว่านั้นครับ เพราะตอนถ้าเป็น สองหมื่นแปดพันเก้าร้อย จะเป็น ไอ เซเว่น แต่ว่าตัวนี้จะเป็นสีใหม่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับสำหรับตัว ดี หก ถ้างบไม่ถึงในตัวของ ดี วี สี่ ดี วี หก ก็ยังมีตัวของ HP สี่สามหนึ่ง นะครับ ตัวแรก ไอ ห้า สองสี่หนึ่งศูนย์ หมื่นแปดพันเก้าร้อย นะครับ ตัวต่อมาก็ ซี คิว สี่สาม ตัวนี้ยังเป็นตัวตัวเก่านิดนึงนะครับ แต่ว่าสเปคยังโอเคอยู่ แล้วก็ HP สี่สามศูนย์ ตัวนี้ไม่ระบุสเปคนะครับรู้สึกจะเป็น Core ไอ สาม นะครับ น่าจะเป็นจำไม่ผิด แล้วก็ HP จี โฟร์ ตัวนี้จะเป็นตัว body ใหม่นะครับ หนึ่งแปดเก้า แล้วก็ตัว จี โฟร์ ตัว ราคาประหยัดก็จะอยู่ที่ หมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ตัวนี้จะเป็น Core ไอ สาม สองสามหนึ่งศูนย์ นะครับ
Can't you see?
มาต่อกันที่บูธของ Toshiba นะครับ Toshiba ในงานนี้นั้นจะเน้นเรื่องของแถมแรม สี่ กิกนะครับ แถมประกันเพิ่มเป็น สอง ปี แล้วก็ในส่วนของลดราคาเครื่องรุ่นหลายๆหลายๆรุ่นนะครับนะครับเรามาชมกันเลยนะครับว่าแต่ละรุ่นนั้นมีอะไรเด็ดบ้าง เริ่มจากตัวนี้เลยนะครับ ตัวของ Qosmio ตัวใหม่ เอ็กซ์ เจ็ดเจ็ดศูนย์ ที่ทาง NotebookSPEC ได้รีวิวไปแล้วนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เอ่อ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ตัวกับตัวการ์ดจอเทพ จี ที เอ็กซ์ ห้าหกศูนย์ เอ็ม นะครับ แวตแล้วก็ เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาท ในงานนี้นะครับยังพร้อมเอ่อแถมฟรีประกันเครื่องหายนะครับ แล้วก็ในส่วนของหูฟัง Steel Series ด้วย เห็นในโปรโมชั่นมีแถมหูฟังด้วยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นทางขวา เอฟ หกสิบ นะครับ ตัวนี้ก็drop ราคาลงมาจากเมื่อก่อนนะครับ ก็ สี่หมื่น กว่านะครับ ตอนนี้ในงานเหลือแค่ สามหมื่นห้าพัน นะครับ แวตแล้ว สำหรับตัว Core ไอ ห้า แล้วก็ตัว Core ไอ เซเว่น ที่ สี่หมื่นห้าร้อย นะครับ ตัวนี้สำหรับผมเล่นเกมนี้เนี่ยถือว่ายังโอเคอยู่ นอกนั้นก็จะเป็นตัว แอล เจ็ดสี่ห้า นะครับ หมื่นเจ็ดพันเก้า เอ่อ เจ็ดพันเจ็ดร้อย บาท แวตแล้วก็ หนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับ เห็นแถมแรม สี่ กิกด้วย แล้วก็เน็ตบุ๊กตัว เอ็น บี ห้าร้อย เก้าพันเก้าร้อย นะครับสำหรับ Toshiba ฟรี แวตด้วยนะครับแหมป้ายมีฟรี แวตด้วยนะครับ แล้วก็พร้อมประกันอุบัติเหตุ ในตัวนี้ ตัวล่างนะครับตัวถูก Toshiba ก็ไม่ทิ้งไป นั่นคือตัวของตัว ซี หกสี่ศูนย์ ว่าจะเป็นตัว Core ไอ สาม สองสามหนึ่งศูนย์ เอ็ม นะครับ แวตแล้วก็ หนึ่งหกเก้าเก้าร้อย นะครับ แล้วก็ตัวถูกอย่าง อี สามห้าศูนย์ ที่มาแล้วนะครับในงานนี้ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ถ้าเทียบกับความเป็น Toshiba แล้วตัวนี้ถือว่าราคาไม่ต่างจากคู่แข่งเลยนะครับ เพราะแวตแล้ว หนึ่งสองเก้า นั่นเอง คู่แข่งก็ประมาณนี้นะครับ มีไฮไลท์นะครับ ก็ แอล เจ็ดสามห้า ตัวเน้นคืออย่าง Toshiba เน้นแถมแรมนะครับ แถมแรมสองกิก แรมสี่กิก และสุดท้ายจะเป็นตัว อาร์ เจ็ดร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะแถม Air Card แล้วก็drop ราคาลงมานะครับ เหลืออยู่แค่ระดับ สามหมื่น นั่นเองนะครับ เมื่อก่อนจำตอนเปิดตัวตอนแรกอยู่ที่ระดับ สี่หมื่น กว่าเลยทีเดียว ตอนนี้เหลือแค่ สามหมื่น เท่านั้นเองสำหรับคนที่เน้นความทนทานบางเบา แล้วก็ต้อง Toshiba อาร์ เจ็ดร้อย แล้วครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมว่าบทความพาชมโปรโมชั่นของโน้ตบุ๊กแต่ละยี่ห้อที่เด็ดๆในงานนี้นะครับ โดยทีมงาน NotebookSPEC นั้นหวังว่าข้อมูลนี้จะติดเอ่อเป็นประโยชน์ให้ทุกท่านในการเลือกซื้อโน้ตบุ๊กใน Commart นอกจากนั้นยังมีบทความในส่วนของเอ่อการเลือกซื้อต่างๆ พาชมงานที่เป็นภาพนิ่งนะครับ ที่จะอัปโหลดใน NotebookSPEC เนี่ยตลอดทั้งงานนะครับตั้งแต่วันนี้นะครับจนไปถึงวันอาทิตย์เลย โปรโมชั่นเด็ดๆต่างๆ เราจะเก็บให้ครบทุกเม็ดนะครับ สเปคต่างๆ ก็จะอัปเดตให้ครบถ้วน แน่นอนว่าทุกท่านสามารถติดตามข้อมูลในงาน Commart X-Gen สองพันสิบเอ็ด นี้ได้ที่ NotebookSPEC เลย สวัสดีครับผม